สวัสดีค่ะ วันนี้ปิโตจะมาบีบสกุชี่ดำอีโมจิ มียานาติด้วย อ่ะ อันแรกคือดอกไม้เนาะ ดอกไม้เรา เราไม่มีเราเอาเป็นไอติมไปก่อนนะคะ ต่อไปอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะ เราก็เอาเป็นตัวนี้นะ นี่ นี่ ต่อไปใส่ลุงนะ ใส่ลุงแล้วขอเอาเป็นตัวนี้นะคะ ใส่ลุง ใส่ลุงมันกันเนาะ กล้วย ตอนนี้ไม่รู้กล้วยหายไปไหนนะ เดี๋ยวเราขอหาแป๊บนึง เอาเป็นกล้วยตัวนี้ไปก่อนนะ
ไผ
นี่ ลิงกินกล้วยอยู่บนหลังคา ต่อไป สตรอเบอรี่เราก็ไม่มีอีก แบบสตรอเบอรี่นะคะ เนี่ยสีก็ยังไม่แห้งเลยอะทุกคน ติดมือด้วยดู โอ้ย ต่อไปล้างมือแล้ว ต่อไปแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเรายังไม่มีนะ เอาเป็นตัวนี้ไปแทนนะ สีแดงเหมือนกันเลย ต่อไปนะคะ แอปเปิลก็เอาเป็นตัวนี้นะ แตงโมเหรอ แตงโมเรายังไม่ได้ทำเลยอะทุกคน อืม เราเอาเป็นนี่ไปก่อน นี่เอาตัวนี้ดีกว่า นี่นะคะ โอเค ต่อไปเอาเป็นขนมปังนะคะ ขนมปังจะเป็นตัวนี้ ขนมปังชีส แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นขนมปังนะคะ ต่อไปอันนี้นะ เราไม่มีเอาเป็นขนมปังตัวนี้ไปแทน แล้วก็ตัวนี้ชีสนะคะ ชีสเนาะ ชีส แป๊บนึง เอาชีสก่อน ชีสอยู่บนโต๊ะ นี่ค่ะ ชีสนะ ต่อไปจะเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ อ่ะ นี่แฮมเบอร์เกอร์เรา ต่อไปดังโงดังโงเราไม่มีนะ เราเอาไปตัวนี้ไปแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำวันนี้เลยนะ บ๊ายบาย